เสี่ยงกันก็ได้รางวัลกันไป
สวัสดีครับสวัสดี
นะครับ
เอฟซี
ที่นี่บอกแล้วว่า
ช่องเกษตรพอเพียงวิถีธรรมชาติทุกท่านนะครับ
ท่านมาท่านไม่ต้องรู้สึกกังวลว่าจะเสียเงินไม่เสีย
ตอนนี้เราอยู่ที่ ต้นจามจุรียักษ์นะครับ ต้น ต้นจามจุรีที่ ใหญ่ที่สุด นะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมด้านในแล้วก็ดู ด้านในกันนะครับ
วันนี้อากาศดีครับสามสิบสี่องศา ก็ไม่ร้อนนะครับกำลังสบายสบาย
โอ้ยิ่งใหญ่อลังการมากเลย
เขาใหญ่ฝนตกนะสองสามวันที่แล้ว เมืองกาญก็ตกตกที่พนมทวน อ่าขอให้หนูเรียนเก่งๆนะลูกเป็นคนดีของคุณพ่อคุณแม่นะ
โห สวยงามนะครับ อ่าตอนนี้เรามาดูเนี่ย
โตขึ้นเป็นนายกเลยลูกนะ
กำลัง
เออลุงจะรอลงมาสำเร็จลูกเออ
ออกดอกเลยนะครับเนี่ย ดอกบานสวยเลยนะครับเนี่ย
หรือไม่งั้นก็เป็นคุณหมอก็ได้เออ เออเรียนสูงๆลูกวันนี้คุณพ่อคุณแม่พามาเที่ยว
ดอกสวยงามมากเลยนะครับ
ต้นจามจุรียักษ์เนื่องจากว่า เป็นวันหยุดหรือว่าก็พูดกันภาษาชาวบ้านเรียกวันครอบครัว นะครับ
นี่ครับเดี๋ยวพาชม รอบๆก่อนนะครับดูดอกสวยๆดูใกล้ๆเลย นะครับ นี่ ดอกสวยๆนะครับดอกจามจุรี
ก็ส่วนมากก็จะมากันเป็นครอบครัว ก็มาที่นี่ถือว่าท่านได้มาพักผ่อนกันจริงๆเพราะที่นี่จะไม่มีอะไรให้เราที่จะโลภเลย นะครับเห็นแล้วก็เป็นธรรมชาติจริงๆนะครับ
ครับ สวยงามนะครับ
ลักษณะของต้นโดยทั่วไปนะครับ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปสู่
เฉพาะลำต้นที่เรารู้กันอยู่นะครับและนั่งดู
บรรยากาศด้านในนะครับของ ต้นจามจุรียักษ์นะครับ
นั่นก็สิบห้าฟุตโอก
ดอกสวยๆนี่
ความยาวสิบห้าเมตรนะครับ ลำต้นของเขา
มาแล้วนะครับ โอ้โห
แล้วก็จะให้พี่น้องรับทราบท่านมาถึงแล้ว
สวยงามนะครับ
ผมก็จะพยายามประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับ เรื่องต้นจามจุรียักษ์ให้กับท่านได้รับทราบกัน โดยทั่วๆกันนะครับ ก็ความสูงของเขาสูงจากพื้น
นี่นะครับ
ยี่สิบเมตรนะครับสูงจากพื้นยี่สิบเมตร
อ่า
รัศมีตรงครึ่ง
นะครับ สูงจากพื้นยี่สิบเมตรนะครับเจ้าหน้าที่เขาแจ้งมานะฮะ
รอบๆต้นนะครับ ในพื้นเนื้อที่ทั้งหมด หนึ่งไร่กับสามงานสี่ตารางวาพี่น้อง
นี่ครับ พื้นที่นะครับที่กิ่งก้านสาขากระจายไปหนึ่งไร่สามงานนะครับ
คงจำความเด็กและจำแล้วก็ไปประชาสัมพันธ์ได้นะครับ
นี่โอ้โหกว้างมากเลยนะครับ
ก็ที่นี่จะมาทุกกระทรวงทบวงกรม ไม่ว่าจะเป็นกลาโหมมหาดไทยสาธารณสุข
เออสวยงามมากเลย ถ่ายดอกมันยัง
ศึกษาธิการ
อ่า
นะครับ หมอนักเรี้ยน
โอ สวยงามมากเลย
หมอ ตำรวจทหารก็จะมาดูทัศนศึกษา
โอ้แต่ละกิ่งนี่ อลังการเลยนะ ใครไม่เคยมานะครับ ต้องมานะครั้งหนึ่งในชีวิต ต้นจามจุรียักษ์ ดูสิครับกิ่งก้านสาขานี่ แต่ละกิ่งแต่ละก้านนี่ อลังการงานสร้าง สวยงามมากเลย โอ้โห กิ่งนี้กิ่งเดียวเส้นรอบวงน่าจะสามเมตรนะเนี่ย เฉพาะกิ่งนี้นี่ อืม ดูกิ่งนี้ โอ้ย สุดๆเลย สุดๆเลย เออถ่ายภาพนิ่งนี้ให้หน่อย
เอามาอีกได้ไหมถึงบางแกหมด
เออ ถ่ายนี่ให้หน่อย ภาพนิ่งตรงเนี้ยเนี่ย
เอออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ดี
โอ้สวยๆเลยนะครับเนี่ยจุกๆเลย
ทำท่าแบบหัวเราะกันที่แบบว่าแบบธรรมชาติอะ เหมือนแบบว่า
โอ้โหแต่ละกิ่งนะฮะ แต่ละกิ่งนี่อลังการมากเลย
อันนั้นก็จะเกิน
โอ้โห โอ้โหกิ่งนี้
อันนี้ขับรถพักเออเถอะแม่ เอาเอาตรงฟิวแบบดูธรรมชาติอ่ะ หัวเราะเปล่า ได้เดี๋ยวผมหา คนอื่นห้ามเห็น
โอ้ย มุมนี้ ดูรากนี่ ดูรากเนี่ยโอ้โห เหนือคำบรรยายเลย เอาแบบดูแบบจุกๆไปเลยนะครับ ดูแบบจุกๆกันไปเลย โอ้โหช่อนี้ ดูช่อนี้ ดูช่อนี้ท่านเอ๋ย โอ้โห บรักคักเลย นี่นี่ดูนี่ ดูนี่ สวย โอ้โหกิ่งนี้ เออนี่ โอ้โหนี่ สุดๆเลย อืม โอ้โหกิ่งนู้น ไม่รู้จะบรรยายยังไงนะครับ ใหญ่โตมโหฬารมากเลย นะครับก็มี เดินดีๆนะครับมีขี่ม้าด้วยนะครับ อืม ครับเดี๋ยวมาสัมผัสกิ่งกิ่งสัมผัสกิ่งก้านใกล้ๆเลย นี่ กิ่งนี้นะโอ้ยใหญ่ ยืดยาวมานี่ ยืดยาวออกมานี่ ยืดยาวออกมานี่ นี่ นี่มีกิ่งเล็กๆขึ้นมาโผล่ขึ้นมา สวยงาม สวยงามมากเลยนะครับ โอ้โหเธอเอ๋ย
ต้นเดียวคือแบบ โล่งแบบโล่งเลยอะ
อ่ะเดี๋ยวเราเดินเดินวนวนวนเดินวนเดินเวียนเวียนแล้ววนวนแล้วเวียน นี่อะไรอ่ะ ฮะ
ไม่รู้
ดูสิ คืออะไรอ่ะอ๋อดอกมัน
ไม่ไป เออดอก
ดอกไอ้นี่เนี่ย นี่ ฮะ ต้นเนี่ยไอ้ดอกมันจะเหม็นๆไงเธอเนี่ย แมงวันตอมใหญ่เลยเนี่ย เนี่ย
อ๋อแมลงวันทองมันใช่ไหมเออสวยอ่ะ
ฮะ
ถ้าถ่ายรูป สวย
ได้ยัง
ยัง
เดี๋ยวดูสิมีสักเม็ดไหม ไปทำเชื้อ อุ้ยนี่ ดูรากนะครับดูรากของเขาจะชอนชัยออกมานี่ เออ นี่รากรากเขาจะชอนชัยออกมาอย่างนี้ นี่
อ๋อ
ตัวนี้จะเป็นกิ่งที่ ที่ราบมากับดินเลยนะครับเนี่ย เป็นกิ่งที่ราบมากับดินเลย
มันน่าจะอยู่ตรง อยู่ตรงนั้นอ่ะ
โอ้โหอลังการมากเลย แต่ฝักเขาเล็กมากเลยนะ ฝักเขาเล็กมากเลย ฝักใหญ่ๆก็มีนะ โอ้ยนี่ มีเม็ดไหม นี่ ได้ละ โอ้ดูมุมนี้ก็ สวยทุกมุมนะครับ สวยทุกมุมใหญ่ทุกมุมเลย นี่ครับ จุกๆเลยนะ เอามุมนี้ ไปมุมนี้ สวยๆนะครับ โอ้ยนี่ดอกแบบ
ตัวหรอก มา มันเป็นหมาฝึก
กันดอกกำลังบานนะครับ
ไม่ได้กี่หมาเหมือนว่า แต่กี่หมาเหรอ
ดอกกำลังบานจุกๆเลย สวยงามนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ก็ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะครับจากช่องเกษตรพอเพียงวิถีธรรมชาติ ช่องคนรักป่านะครับ ฝากติดตามทุกคลิปด้วยนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ